สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้กำภูรัชนีอยู่ที่ทองผาภูมินะคะ เป็นอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี
ทองผาภูมิก็
มาเมืองกาญก็ต้องกินอาหารป่านะคะ คุณกำภู
ตอนนี้มาเพลที่นี่พอดีฮะ ช่วงเพลพอดี
<laughs> เที่ยงเที่ยงเที่ยง
ครับช่วงเที่ยงช่วงเที่ยง
แต่ช่วงเที่ยงกินได้นะเผ็ดๆอ่ะ
ครับผมก็เลยอยากจะกินแบบว่านะ
อาหารป่า
อาหารป่าเมืองกาญเขาขึ้นชื่อนะ
ไปค่ะ
เมืองกาญนี่ต้องเป็นอาหารป่า
ไปจ้า
นะ ใสสะอาดเลย
โอ้ยเห็นสะพานด้วยไหมได้ค่ะ
เอามุมนี้ดีไหม โห
ถือว่าน้ำแรง่นะแควน้อย
แม น้ำ นี่มันเมืองเป็นเมืองในหุบเขาจริงๆเลยนะ ภูเขาเต็มเลยดูดิ นู่นนะ อยู่หุบเขาแล้วก็ลงไปข้างล่างก็เป็นแม่น้ำแม่น้ำแควน้อยไหลมาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ ใสแบบน่าไหว้จังเลยนะ จริงๆสาธุ
ไหว้เลยค่ะสาธุ
คะ
ไหนคลิปตอน
อ๋อ ดูประจำเลยค่ะชอบเวลา
อ๋
ไหนคะ
มาตัดข้าวโอ้โห
อ
คุณแม่เปิดคลิปไหนเอ่ย
หัวเราะ
คลิปตั้งนานแล้ว
นี่นะคะ
อุ้ยอันนี้ไม่หล่อเท่าตอนนี้ค่ะคุณแม่ค่ะ
อุ้ย
เขาดูประจำเลยค่ะเนี่ย
แม่สร้างวาเนาะ
ชอบมากเลยค่ะ
มาสั่งว่า โอ้คุณแม่ต้องเปิดคลิปดูเลยคุณเนี่ยเป็นคน ยังไงเนี่ยต้องเปิดคลิปมาเทียบฮะ
ต้องเทียบว่าใช่ไหมตัวจริงหรือตัวปอง
ใช่ไหม มาแล้วอันนี้อะไรจ๊ะ
มาแล้วจ้า ผัดเผ็ดหมูป่า
ว้าวอันนี้ยำผักกูด
อันนี้ ยำผักกูดคุณรัชนีแหละยำผักกูดนะ
ใช่เพราะว่าต้องเอาจืดๆมาตัดนะคะเนื่องจากว่า อาหารป่านี่ก็จะค่อนข้างรสจัดนะคะ
คือถ้าจะตัดคุณก็ต้องเอามีดไหม มันจะได้ตัดได้
มันคนละตัดอันนี้ตัดรสชาติ
อันนี้ผัดเผ็ดหมูป่านะฮะ หมูป่ามาเป็นชิ้นๆเลยแกงป่าไก่มาเมืองทองผาภูมิเมืองกาญจนบุรี
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
ก็จะต้อง นะอะไรฮะ
ขอ อุ้ยพูดเยอะมาได้ชิมง่ายหรอกค่
โอ้ ผมอุตส่าห์
เดือนนี้แหละครับผม
ะ
ก็คือเขาถามวัน
จะตัก
ครับผม
อร่อยไหม
เครื่องแกงเขา รสจัดจ้าน
ว่าเช็คคิวว่าได้วันไหนอะไรอย่างนี้
ต้องกินกับข้าว
ครับ
หอมมากนะ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
แกง เครื่องแกงเขาเนี่ย
อ่า
หอมเป็นเอกลักษณ์จริงนะ
ครับผม
ต้องกินกับข้าว
เมืองกาญนะฮะ
อร่อยมาก
ใช่ใช่
แล้วก็ออกรสจัดจ้าน
อร่อยเข้มข้น
นะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาอยากได้เรื่องวันแรก
หอม อ่ะอันนี้บ้าง ขอชิม อันนี้คือผัดเผ็ดหมูป่านะฮะอย่างนี้เลย
ดูยังไงว่าเป็นหมูป่า
ก็
ต้องมีขนเหรอจริงป่ะ
เนี่ยครับขนหมูป่าเห็นไหมฮะติดอยู่
เออจริงๆด้วย
ครับผม
ทำไมหมูป่ามันมีขนติดอ่ะ
ข นดำๆเขาเนี่ยมันลงไปลึกมันลงไปลึกเห็นไหม
เขาหนังเขาหนาเหรอ อ๋อ
ซึ่งเราก็กินได้ไม่เป็นไรฮะ มันจะไปงอกในท้องเรานี่แหละ
<laughs> ไม่งอกแล้ว
เห็นไหมฮะ
หนึบ
ยิ่งผัดเผ็ดหมูป่ายิ่งจัดจ้าน
ไข่เจียวปลา ไข่เจียวปลาค่ะต้องสั่งนะคะ
เป็นไข่ไก่ป่า ไม่ใช่
ไข่ไก่ปลา โอ้
เฮ้ยใช้ได้นะ รสชาติอาหารร้านนี้ใช้ได้
ถึงเลยใช่ไหม
อันนี้ใช้ได้เลยคือว่า มันใช่เลย
เห็นคุณห่วงว่ากลัวจะไม่ใช่คนเมืองกาญจน์ทำ
คือ
ที่ไหนได้คุณป้ามีแฟนเป็นคนเมืองกาญจน์ค่ะ เอาไว้ตัดรสชาติเผ็ด
อันนี้ไข่เจียวกรอบอร่อยหอม
เนี่ยเป็นสูตรกรอบใช่ไหม
สูตรกรอบ
ส่วนผักกูดเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีเยอะแถวแถวริมน้ำนะ
เอาเลยคุณ ความถนัดของคุณใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมหนูออน
ผักกูดเนี่ยเขาบอกน้ำต้องไหลด้วย
มันชื้น น้ำต้องสะอาดไม่มีสารพิษด้วยนะคะก็อย่างที่ทราบนะคะว่าแควน้อยเนี่ยไหลมาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์
อร่อย ใช้ได้
อร่อยทุกอย่างสี่อย่างผ่าน
รสชาติ ผ่านนะ โอเค
ตักข้าว
ทีมงานเชิญครับ ตอนนี้เราก็จะทานจริงจังแล้วเมื่อกี้แค่ชิมนะฮะ อันนี้เอาจริง
อุ้ย เดี๋ยวนะ
โอ้เราก็ว่า
อุ้ยเราไม่ได้สั่งแต่ว่าพี่คุณป้า
อันนี้ไม่ได้สั่งแต่คุณป้าแบบว่า
ให้ชิมค่ะ
พอมาเช็คหน้าเช็คตาแล้วเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันคุณป้าก็เลย
อ๋อ
บอกว่าหน้าเหมือนปลาตัวนี้
<laughs>
ก็เลยเอาปลาตัวนี้มาให้
ทานกับอะไรนะคะน้ำจิ้มใช่ไหม
อันนี้ปลาทับทิม ทอดน้ำปลา น่าจะเป็นปลาทับทิมทอดน้ำปลาเนาะ
โอ
เดี๋ยวขอชิมให้เลยดีกว่า
้
ชิมเลยนะฮะ
ที่นี่มีเลี้ยงปลาทับทิมที่แม่น้ำนะคะก็จะเยอะนิดนึงก็
โอ้ย เขาเลี้ยงในกระชังทับทิมทอดน้ำปลาฮะอันนี้ เดี๋ยวชิมเฉพาะเนื้อปลา
ทับทิมว่ายน้ำมา
เฮ้ยอร่อยทุกอย่างเลย นี่ฝากบอกคุณป้านะ ว่า รสชาติทุกอย่างเลย
สุดยอดคุณป้าชื่อคุณป้าอะไรนะ
อร่อย คุณป้าจำเนียน
คุณป้าจำเนียนค่ะเจ้าของร้านนะคะ
อร่อยทุกอย่างฮะ
หนูเป็นหลานหรือเป็นลูกไหมเป็นหลานด้วย อ๋อ ค่ะ
อ๋อใครนั่งใส่หมวกนะ
คุณป้า
คนไหน
เอ้าแล้วคนคุณป้าที่เดินมาทักเมื่อกี้คือใคร เอานั้นเป็นป้าอึ่งเป็นคนที่นี่
อ๋อ
อ้าวไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่เจ้าของร้านเป็นป้าอึ่งอ๋อ
ป้าจำเนียนเป็นคนที่นู่น อ๋อป้าจำเนียนจะต้องใส่หมวกสีขาว
ค่ะแต่นี่คือป้าจำเนียนเลี้ยงใช่ไหม
แล้วก็ใส่เสื้อลายเวลามานะครับ ป้าจำเนียนแกจะใส่หมวกสีขาวใส่เสื้อลาย
ฮะ ทุกวัน
ยืนอยู่ข้างเสาไฟฟ้าทุกวัน นะ
จริงหรือเปล่า อุ้ยอันนี้ก็ไม่ได้สั่งอะค่ะ
ป้าให้ค่ะ
ป้าให้อีกแล้ว
เอา
โอ้ทอดมันปลากราย
ตกลงมีอะไรที่ นี่จะให้หมดเลยเหรอฮะเนี่ย
คิดตังค์บ้างก็ได้นะคะ
มัน
แนะนำของร้านค่ะ
เมนูแนะนำของร้านด้วย
อ๋อ
อะไรนะฮะทอดมัน
ทอดมันปลากาย
ปลากรายเมนูแนะนำของร้าน
ปลากายเป็นทอดมัน
ซึ่งเราลืมเราก็ไม่เห็นเมนูนี้
เราไม่ทราบค่ะ
ครับผมแต่คุณป้าเขาสั่งให้
ไม่ใช่ทอดมันมันสีเขียว
นะครับ อ๋อเดี๋ยว
ทอดมันคืออันนี้
เอาจริงเหรอ
ใช่
เอา หยิบผิดนะเนี่ยนี่อ่ะ
<laughs>
อย่ามาหลอกเลยนะ
<laughs>
หลอกไม่ได้ด้วยนะ
เนาะ ยิ้ม
เด้ง
เก็บ
ร้อน
<laughs> เวลากินน่ะหันมองวิวด้วยเห็นมองวิวด้วยเห็นไหมมองวิวนู่นนู่นนู่น
เด้งเด้งดึก
กินแล้วก็มองวิว
วิวสวยมากคุณผู้ชม วิวสวยเนาะ คือวิวแบบว่าหลักล้านเลยอ่ะ ได้มองสะพาน
ไม่ผิดหวังนะ
เอาไข่ปลาย
เนื้อปลาเขาสดมากเลยเนาะความที่แบบ
ปลาแม่น้ำอ่ะนะ
ตามแม่น้ำอะแบบ
กระชังแม่น้ำมันไหลตลอด
อยู่ในกระชัง นั่นปลาน้ำไหลด้วยไม่มีความเหม็น
ไม่เป็น
เขาเรียกโคลนอะไรพวกนี้ไม่มีนะ
ใช่
น้ำสะอาดจะตายน้ำที่เนี่ย
ต้นน้ำด้วยใช่ไหมคะพี่โจใช่ไหมที่นี่คือต้นน้ำไหม
ก็ต้นน้ำมาจากเขื่อนครับ
เมืองกาญเนี่ยเลี้ยงทับทิมกันมากเลยนะเลี้ยงกระชังแบบ
เป็นเลี้ยงปลาในกระชัง
แม่น้ำนี่เวลาล่องเรือสวยๆธรรมชาติมันเป็นแบบนี้
โอ้โหนี่
อย่าทิ้งนะ
อร่อยไม่อร่อยนะคะหัวยังหายเลยค่ะ
อย่าทิ้งนะ
หัวไม่เหลือแล้วค่ะ
โอ้ นี่แหละของอร่อยอยู่ตรงนี้
<laughs> แท้เลยเหรอ
แค่หัวปลาอร่อยสุดแล้ว
แล้วทุกอย่างก็หมดด้วยนะคะ
นั่นหัวนี่หาง
<laughs>
หัวที่หางคืออะไรกัน
แจ็คแทะหาง
กินแบบเนี้ย
กัมพูแทะหัว
กินแบบเนี้ยแมวสะอื้นอ่ะ
แห้งๆหาง
อ๋อ
แมวบอกสมัยก่อนไม่มีใครแย่งกูเลย
<laughs>
แมวไม่ได้แลก
ตอนนี้
เหลือ
นุชมันแย่งกูกินหมดแล้ว
แมวไม่ได้แลก
อร่อยทุกอย่างนะคะหมดเกลี้ยงเลยค่ะหัวปลาหาไม่เจอแล้วนะคะ
อ่าอะไร
แกงป่าก็อร่อยทุกอย่างอร่อยหมดเลย
เราได้ชำแหละไม่หมดแล้ว
เผ็ดหมูป่า
แล้วก็วิวประมาณนี้เลยนะคะเรียกว่า
นี่ไปไหนมานี่ อ๋อไม่กินแกงป่าเนี่ย
แหมวิวหลักล้านจริงๆนะคะ ร้านเขาทำเลค่อนข้างดีเนาะคุณกำภูเนาะคือแบบ
ดีมาก
มองเห็นแม่น้ำลงไปลึกๆมันดูเห็นแบบเย็นตาดีอะนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะแม่น้ำแควน้อยมันก็จะไหลอย่างนี้นะ แล้วก็ไหลมาผ่านสะพาน สวยงามแล้วก็ดูวิวภูเขาดูสิ
แต่ได้แกงป่า
ติโก
อร่อยไม่อร่อยก็ดูจานนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ดูค่ะ คุณคะเอาอีกตัวไหมคะ
ชิบหาย
ไม่เหลือให้แท้ แล้วดูนี่กระดูกเขา
แท้จนหมด คือ
ก้างเขาดูสิ แทะอยู่คนเดียว
ก็มันอร่อยอ่ะ อย่างนี้นะฮะ
โอ้โห
ถ้าได้สดมาก
ไม่อันนี้เดี๋ยวครีบมันก็อร่อยนะ
สด คุณจะไม่ถาม
อันนั้นเงือกปลา
เอาเหงือกเอาเหงือกเหงือก
หน่อยเหรอ คุณจะไม่ถามหน่อยเหรอ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไปถามหมาดูสิ
<laughs> ไปถามหมา
หมาเขาแทะมาตั้งนานแล้วหัวปลาเนี่ย
หมาที่ไหนพูดได้ล่ะ
ไปถามหมาดู
แล้วอร่อยไหมล่ะ
ไปถามหมาดู
อร่อยไหม ถามอยู่นี่ไง
ไปถามหมาดู เคยปากแตกก่อนหน้าหนาว
<laughs> เก็บไว้กินข้าวก่อนนะ
อร่อยจริงนะฮะ
นี่คือทับทิมทอดน้ำปลาที่แบบ ถึงซึมเข้าไปถึงเนื้อซึมเข้าไปถึงหัวถึงครีบเลยนะคะ
จะต้องทอดเป็นนะ
อืม
ท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
คือเขาทอดเนี่ยมันก็ไม่แข็งไม่กระด้าง
ไม่อมน้ำมัน
รสชาติพอดีเพราะฉะนั้นผมว่ามันจะต้องมีเคล็ดลับการทอดเดี๋ยวคุณไปถามคุณป้า
อืม ค่ะ
แต่ผมมีวิธีแนะนำนิดนึง
ค่ะ
ใครที่มีปัญหาทำครัว
อืม
ทอดนู่นทอดนี่ทอดอะไรแล้วติดกระทะทอดไข่ติดกระทะ
อ๋ออันนั้นก็อีกปัญหาหนึ่งนะ
ทอดได้นี่ติดกระทะใช่ใช่อันนี้เป็นความรู้ไม่รักกันไม่บอกหรอก
ค่ะ ทำยังไง โอ้
จริง ไม่รักกันไม่บอกเพราะมันเป็นเคล็ดลับส่วนบุคคล
ค่ะบอกเถอะค่ะพี่
ฮะ
อยากรู้ค่ะจะได้แก้ปัญหาได้ค่ะ
อยากรู้เหรอ ถ้ามีปัญหาเรื่องทอดของติดกระทะนะครับ
อืม
แนะนำให้เปลี่ยนเป็นทอดในหม้อทอดในหม้อ
อ
นะ
ื
ใช้หม้อทอด
มช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ใช้หม้อทอด
ค่ะ
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
มันจะไม่ติดกระทะ
จ้า
นะ
จ้า คืออยากรู้เคล็ดลับการทอดปลาโดยไม่อมน้ำมันนะคะเราจะไปเดินตามหา
เราจะบุกมาหา
คิดตังค์ด้วยนะคะ
จะมาถามเชฟหน่อยครับว่าทอด เขา
คนไหนทอดปลาคะ
ใครทอดปลาครับ
หัวครีบ
ทอดยังไงนี่
เหงือกกินหมดเลย
กินแบบแมวสะอื้นเลยนะทอดยังไงฮะ
ไฟอ่อนตั้งกระทะ
จะทอด ต้ม กระทะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันเอาปลาหย่อนเข้าไป
อ่า อ่า
ทอดให้กรอบ
อ่า
นี่ผมให้ดูหลักฐาน นี่ไม่เหลืออะไรเลยดูดิ
กรอบเสร็จแล้วก็เอาน้ำปลา
คือเข้าใจแหละว่ากรอบแต่ว่าขั้นตอนที่มันกรอบแบบมันทำยังไงน้ำมันต้องร้อนเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือร้อนก่อนค่อยเอาปลาลง
ใช่
แล้วตัวปลามันจะต้องเป็นยังไงต้องสะเด็ดน้ำต้องอะไรไหมใช่ไหม
แต่ไฟ
ใช่ค่ะ
ต้องอ่อน
มันไม่เหลือเลยอ่ะพี่
อร่อยใช่ไหมคะ
มันบอก
ๆก็รู้สิ
ไม่ถูกกับมันซึมเข้าไปหมดเลย
อร่อยหรือไม่อร่อยฮะเนี่ย
ปลานี่เจ้าของร้านเขาแถมให้นะคะ
โอ
ก็นั่น้น่ะสิมันอร่อยตรงนี้แหละค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ
ครับผม แมวสะอื้นปลาร้องไห้อันนี้เป็นเชฟนะนี่
แต่มันอร่อยจริง
อ๋อหนูมือทอดค่ะ
เป็นเชฟ เป็นมือทอดเป็นเชฟ
อ๋อ
นะครับ ก็ถือว่าทำเก่งมากนะอร่อย
ค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
นะฮะต้องขอบคุณแล้วคุณป้าเจ้าของร้านอยู่ไหนครับ
อ๋อเจ้าของร้านอยู่ข้างในครัว
อ๋อเหรอขอบคุณมากเลยครับที่
ที่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ค่ะ
โอ
เจ้าของร้าน้นี่เป็นคนที่แบบว่ายกปลาไปให้เราทานแบบว่า
แล้วก็ทอดมันปลากรายใช่ไหมที่เป็น
หุยอร่อย
ค่ะค่ะ
signature ของเรา
ใช่ใช่ค่ะกับปลาทอด
โอ้
อร่อยมาก
มีเคล็ดลับไหมทำไมมันอร่อยขนาดเนี้ยพี่
ครับ
ก็ปลากายเราใช้ปลากายแท้แล้วก็ไปใช้คบโขกกันเลยค่ะตีให้เหนียวค่ะจนกว่าจะยกสากไม่ขึ้นแล้วมันจะเหนียว
ครับ
อ๋ออันนั้นคือ
จะอร่อย
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ปลากรายของเรา ค่ะ ร้านนี้อยู่จุดไหนยังไงคะบอกหน่อยมาพิกัด
อ๋อมาทองผาภูมินะคะเลยสามแยกไฟแดงนะคะมาอีก200
อำเภอ อืม
เมตรเลี้ยวขวามือคอสะพานค่ะ
เขาเรียกสะพานอะไรคะพี่นุช
สะพานแม่น้ำแควน้อยค่ะ
ครับ
อ๋ออยู่ขวามือ
อย่าไปเลี้ยวตรงตีนสะพานนะ
อ่า
มันต้องอยู่ที่คอสะพานเท่านั้นนะ
<laughs> อันเดียวกัน
คอสะพานค่ะ200
ฮะ
เมตรตบขวามือได้เลยค่ะ
อ้ายนี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา